สนับสนุนโดยยาหม่องตราถ้วยทอง สนับสนุนโดยโกแก่มันทุกเม็ด
สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
อยากฝากบอกเลยไหมคะเผื่อครูปรีชามีโอกาสได้ดู
ขอให้โชคดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พบกับรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นชมข่าวแบบแสบๆ มันๆ คันๆ ฮาๆ กับเราสองคนนะคะ อาจารย์จักรพันธ์ชูเพชร แล้วก็ดิฉันสตกมลวรกุล ในรายการล้อปม
ล้อปมข่าว
ข่าว วันนี้เราทำพร้อมกันเลยโดยไม่ได้นัดหมาย
มาพร้อมกันนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีฮะ
ใช่ค่ะ เราพบกันในวันแรกเลยของเดือนมีนาคมของเราสองคนกับคุณผู้ชมนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
วันนี้วันเสาร์ที่ 3 มีนาคม 2561 ค่ะ เมื่อวานนี้ใครโชคดีกันมาบ้าง รวยกันไป
เพราะว่าหวยเขาเลื่อนไงเขาเลื่อนจากวันที่1 ใช่ไหมมาออกวันที่ 2 เพราะวัน
หวยเขาเลื่อน ใช่เพราะวันที่ 1เป็นวันพระใหญ่
เป็นวันพระใหญ่ด้วยไม่ใช่พระตัวโตนะพระใหญ่คือวันพระที่อันเกี่ยวกับพุทธประวัตินะฮะ
ใช่ พระใหญ่ ใช่ค่ะ มาฆบูชา
ครับ
15 ค่ำปีนี้เป็นเดือน 4 เพราะว่ามีเป็นปีเดือน
ครับ
8 2 หน
ครับ
ปีอธิกสุรทิน
ปกติต้องเลยนะเดือน 3เป็นเดือน4 ปีนี้นะฮะ
เดือน 3 ใช่ค่ะค่ะ แล้วก็จริงๆ แล้วเหตุการณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีหวยออก 2 วัน
ครับ
วันแรกเลย วันที่ 28
ฮะ
หวยออกที่ใครที่ตำรวจจะไปจับ
อ๋อตกกระจายหวยมันอะไรออมสินเขาไม่ได้ออกช่วงวันนี้
หวยออกที่ครูปรีชาและก็เจ๊บ้าบินใช่ไหมคะแล้วก็
อ๋อ ครับ ก็แสดงว่าครูปรีชาก็รวยสิงั้นนะฮะเพราะหวยออกที่ครูปรีชา
ไม่ใช่ ครูปรีชาออกเพราะครูปรีชาโดนจับคือหวยออกมันจะคือไปความเขาเรียกว่าใครจะโดนจับเขาเรียกว่าหวยออก
อ๋อ ครับ อ
วันนั้นืนี่เป็นวันหยุดประเทศไทยเลยนะ
ม ครับ
ทุกช่องเนี่ยไลฟ์สดบรรยากาศกันหมดทั้งที่โรงเรียนครูปรีชาทั้งที่บ้านเจ๊บ้าบินแล้วก็ที่ผบ.ตร.แถลงข่าว
ใช่ ครับ ครับ โอ้โหวันนั้นนะทุกคนจ้องอยู่หน้าจอทีวียิ่งกว่ากรณีดูเจ้าแหลมชกอีกนะฮะ
นะคะ ใช่ <laughs> ใช่แหลมศรีสะเกษยังมีแบบไปไปมามาฟังผลก็ได้ใช่ไหมคะแต่แหลมก็ชนะก็ต้องยินดีกับคุณแหลมเจ้าแหลมด้วยนะคะแต่ว่างานนี้เนี่ยไม่ดูไม่ได้เดี๋ยวมันพลาดช็อตเด็ดไงผบ.ตร.ก็แถลงแล้วก็ช่วงเช้าก็มีตำรวจไปที่โรงเรียนไปเรียกว่ารับครูปรีชามาที่กองปราบนะคะเจ๊บ้าบินก็โดนไปรวบที่บ้านแต่พูดถึงแล้วเนี่ยมีคนตำหนินิดนึง
นะ ครับ ฮะ ครับ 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 ครับ
ว่านั่นก็เป็นโรงเรียนไม่ควรจะไปมารุมมาตุ้มครูปรีชาขนาดนั้น
เยอะมากเลย
เพราะว่าเป็นสถานศึกษา
ใช่
แล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยจริงๆเข้าไปเยอะมากนะเยอะกว่าตำรวจอีก
ก็เขากลัวตกข่าวไงเดี๋ยวไม่ได้มีข่าวมารายงานใช่ไหม
นะ คือค่ะใช่
ครับ
คือเด็กเองก็จะเห็นภาพของการที่แบบมีคนไปจับครูตัวเองอ่ะอันนี้มันก็ถามว่าในความรู้สึกของเด็กอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คือคดีความก็คดีความครูก็คือครู
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าวันนั้นก็เป็นภาพที่เราก็ได้เห็นกันแล้วนะคะผบ.ตร.แถลงว่ายังไงคะ
โอ้โฮตอนแถลงข่าวเนี่ยครับเห็นตำรวจเต็มทั้งแผงเลยนะครับนั่งเต็มเลยนะครับแต่
ใช่ค่ะ นึกว่าแถลงทุกคน
พูดอยู่2คน
คือท่านผบ.ตร.พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาแล้วก็
ครับ
พลตำรวจเอกธิติราชหนองหานพิทักษ์
สองท่านนี้เนื้อหาสาระคนหนึ่งพูดเยอะครับแต่ไม่ค่อยจะมีเนื้อหาเท่าไหร่นะจนกระทั่งสื่อมวลชนต้องระบุชื่อเลยครับว่าจะถามใครนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่คือคนหนึ่งนำคนหนึ่งตาม
ครับ
พลตำรวจโทธิติราชไม่ใช่พลตำรวจเอกเดี๋ยวท่านบอกเอ๊ะเลื่อนยศก่อนท่านดีใจ
ครับ
<laughs> ก็แถลงไปแล้ววันนั้นนะคะแต่รู้สึกแหมผบ.ตร.นี่ตอบไม่สะใจนักข่าวไม่สะใจประชาชนเลยนะคะ
ครับ ก็ทำไงทำตีหน้าขรึมดุสื่อมวลชนด้วยนะ
เก๊ก
เก๊กมากเลยแต่พอบอกว่าพอแล้วคุณชูวิทย์เนี่ยยิ้มหัวเราะนะบอกว่าถามคุณชูวิทย์สิคุณชูวิทย์เข้าใจผมว่าถ้าอย่างนี้นะครับนิมนต์คุณชูวิทย์มาแถลงข่าวครับ
อะไรเนี่ย <laughs> ไม่ต้องผบ.ตร.
<laughs> เพราะอธิบายรู้เรื่องดีไงให้คุณชูวิทย์มานั่งเรียนดีไหมถ้าอย่างนั้น
<laughs> ต้องไปอ้างเขาทำไมเพราะคุณชูวิทย์ก็มาในฐานะนักข่าวนะ
ใช่เขาคือนักข่าวนะเขาไม่ใช่เจ้าของอ่าง
ถูกค่ะ ไม่ใช่เจ้าของ <laughs> ที่มีความผูกพัน
ครับ
ก็ถือว่าไปเรียบร้อยแล้วครูปรีชาแล้วก็ถูกนำมากองปราบปราม
ครับ
วันแรกนี้ทั้งครูปรีชาทั้งเจ๊บ้าบินบอกนอนไม่ค่อยหลับมีสีหน้าเคร่งเครียดครูปรีชาขอใช้โทรศัพท์หลายครั้งแต่ก็ไม่ให้นะคะว่ามันเป็นกฎเรื่องของนักผู้ต้องขังไงฮะ
อันนี้ผมแปลกใจจริงๆนะแปลกใจตรงที่ว่าที่กรณีของเดี๋ยวเราเขาจะคุยกันนะฮะแต่โยงนิดนึงครับกรณีของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาวๆหนุ่มๆจากรัสเซียน่ะเขามาก็ถูกจับเขาสามารถไลฟ์สดได้เขาสามารถโทรได้
งงอ่ะ
ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะ
นั่นน่ะสิ
แต่พอครูปรีชาไม่ยอม
แล้วอยู่ ในเขาเรียกว่ารถใช่ไหมแล้วเขาก็ไลฟ์สดมาบอกกำลังจะถูกพาไปอีกที่หนึ่งสถานีตำรวจหนึ่งแปลกเนาะ
ใช่ ใช่ ถูก ที่อย่างนั้นยอม
แต่ครูปรีชานี่กลับไม่นะคะ
ครับ
บอกว่าเจ๊บ้าบินที่ความดันขึ้นด้วยนะแล้วก็เรียกว่าต้องพึ่งยาแล้วก็ต้องนั่งค่ะเพราะเจ๊บ้าบินนี่ปวดหลังไปเรื่องเหมือนมีปัญหาเรื่องกระดูกต้องนั่งสำหรับการอยู่ใน
ครับ ครับ
กองปราบแต่ว่าเรื่องกินก็เรียบร้อยดีนักข่าวชอบรายงานเช้านี้มื้อแรกเป็นอะไรมื้อสอง
เขาห่วงใยเขาห่วงใยว่าจะกินอะไรได้ไหม
เป็นอะไรกันมากไหม นี่
ใช่ไหมฮะ
อันนี้มันเป็นทุกวงการนางงามเวลาใครได้ตำแหน่งมงกุฎก็จะบอกโอ๊ยวันนี้น้องสมมติน้องเอ
ครับ
ตอนเช้ามื้อแรกของมิสอะไรสักอย่างเนี่ยก็จะต้องรับประทานโน่นนี่นั่นมันอะไรนักหนา
ครับ นี่ขนาดเจ้าแหลมกลับมาเมืองไทยยังมีภาพเลยใช่ไหมฮะนั่งกินเจ้าไข่มดแดงใช่ไหมเห็นไหม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
จริงนะเป็นแบบนี้หมดเลยนะ
ทำไมนะ
เดี๋ยวต่อไปจะมีการรายงานเลยครับว่าธรรมชโยเนี่ยมื้อแรกเนี่ยฉันอะไร
โอ้
<laughs> เผื่อจับได้
อ๋อเผื่อจับได้
เผื่อจับได้กลางมาฆบูชาแล้วไงเผื่อแกจะมามั่ง
แหม อ๋อ เอ๊ะเขาไปเดินบนอะไรนะดอกเบญจทรัพย์อะไรหรือเปล่าอ่ะ
ดอกเบญจทรัพย์นะฟังแล้วเศร้าใจจริงๆเลยเขาไม่เดินบนดอกไม้กันยืนยันพระที่ไหนเขาเหยียบดอกไม้กันลูก
ท่านสุวพันธ์บอกว่าปีนี้จะไม่ได้เห็นภาพพระเดินเหยียบบนดอกไม้แต่เขาก็เดินนะเขาไปเดินในวัดนะถ้าเกิดมีคนเอามาเผยแพร่ท่านสุวพันธ์คะท่านบอกจะไม่มีภาพเดี๋ยวถ้าเกิดมีคนเอามาเผยแพร่เนี่ยก็จะเห็นนะคะท่านค่ะ
ใช่ นั่นน่ะนั่นน่ะ ครับโอ้จะเสียหายนะ
ใช่ค่ะค่ะก็สรุปอย่างนี้ค่ะพอเสร็จแล้วเนี่ยวันที่2ก็คือเมื่อวานนี้ก็มีการไปที่ศาลนักข่าวก็แห่เฮโลสารพาไปเขาบอกว่าครูปรีชาเนี่ยให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแต่ไม่ใช่การยอมรับว่าตัวเองไม่ใช่เจ้าของหวยนะคะ
ฮะ ครับ ครับ แต่เขายังยืนยันอยู่ว่าเป็นของเขาของแท้คือเขารวมทั้งเจ๊บ้าบิ่นด้วยก็ยังคงยืนยันด้วยประโยคเดิม
ใช่ ใช่ เจ๊เกียวก็ยืนยันว่าเนี่ยครูปรีชาแน่ๆเป็นเจ้าของหวยเจ๊อะไรเจ๊พงเจ๊พัด
ฮะ ฮะ ครับ
โอ้โหหลายเจ๊จริงๆ
ตอนแรกฟังเจ๊เกียวผมก็นึกว่าเกี่ยวกับรถ
ไม่ใช่
รถทัวร์
ใช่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 
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเรื่องรถทัวร์เลยนะเนี่ย
เราก็ยังงงว่าเจ๊เกียวรถทัวร์มาทำไม
คนละเกียวกัน
คนละเกียวกันค่ะคนละเกียวกันค่ะ
นะฮะ ก็ถือว่ายังไม่ได้มีการยอมรับอะไรเลยข่าวมาบอกว่ายอมรับว่านะฮะครูปรีชายอมรับอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆแล้วให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคดีไม่ได้บอกว่ายอมรับว่าตัวเองโกงหรือว่าโกหกไม่ใช่นะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ แล้วตัวละครอีกตัวหนึ่งที่มาในช่วงนี้ที่แบบมาเยี่ยมครูปรีชาน้ำตาไหลพรากๆคือคุณฟ้าจำได้ไหมคุณฟ้าเนี่ยครูปรีชาบอกแต่แรกแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวไม่รู้จักไม่รู้ใครฟ้าไหนแต่เขาบอกว่าเขาเป็นคนสนิทของครูปรีชาเป็นคนสนิทแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องกันแต่ว่าคุณฟ้านี่ก็มีอดีตสามีออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะเรื่องของลูกเรื่องของการเลิกราต่อกันรู้สึกจะชื่อหน่อง
ครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ ฮะ
ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยน้องฟ้าคุณฟ้าเนี่ย มีลูกเหมือนกับบังหน้าใช้ลูกบังหน้าก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงมันเกี่ยวข้องกับคดีหวยหรือความสัมพันธ์ในครอบครัวคุณฟ้าหรือเปล่า มากองปราบนี่ร้องห่มร้องไห้เลย
ก็เขาห่วงใยกันนะ
เอาห่วงใยซึ่งกันและกัน
ออกรายการทีวีด้วยนะเคยบางช่องเชิญไปออกรายการมาตอบแทนครูปรีชาเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วผลที่ออกมานะคะคุณผู้ชมก็คือว่าตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าครูปรีชาได้รับการประกันตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ครับ อันนี้ก็ว่าไปโดยเตรียมเนื้อหาเป็นดุลพินิจของศาลอยู่แล้วนะครับจะถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครนั้นศาลเป็นผู้พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลด้วยหลักกฎหมายหลักของข้อมูลครับนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วที่สำคัญอีกเรื่องนึงทางด้านของครู หมวดจรูญเขาก็บอกว่าโชคดีอย่างที่เพลงที่เราเปิดไปตอนแรก
ครับ ครับ
ของคุณคริสติน่าว่าอวยพรครูปรีชาขอให้โชคดีแต่จริงๆแล้วการโชคดีการอโหสิมันอีกเรื่องนึงส่วนการดำเนินคดีตามกฎหมายก็อีกเรื่องนึงคนก็ไปเพ่งเล็งเรื่องของรูปคดีตั้งแต่ทางด้านของที่กาญจนบุรีมีการสืบสวนแล้วก็มีการย้ายระดับผู้บังคับการ
ครับ ครับ
หัวหน้าชุดสืบสวน ร้อยเวรที่สืบสวนนะคะให้ออกมาก่อนคนก็เลยสงสัยว่าตกลง3คนนี้ใครเป็นผู้ที่มีส่วนพัวพันเรื่องนี้กันอย่างแน่ชัดเพราะว่ามีคำหนึ่งที่มีคนสารภาพว่ามีการ ปรับสำนวนให้มีความกลมกลืน
เขาอาจจะตกภาษาไทย
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
จะใช้คำว่าอย่างอื่นแต่พอดีนึกไม่ออกเอากลมกลืนไปก่อนแล้วกันแต่ตอนนี้รับรองได้ว่าท่านกำลังจะก้ำกลืน
กลมกลืน <laughs> มันต้องรู้สิว่ายังไงก็ตามมีคนยืนยันว่าขบวนการมีอย่างแน่นอนสำหรับคนมีสีแล้วก็ขบวนการ30
ครับ ครับ
ล้านเขาว่าแค่เรียกลอตเตอรี่ไม่ใช่เรียกหวยหวยนี่คือใต้ดินลอตเตอรี่คือบนดินนะคะ
ครับ แต่กรณีนี้เป็นการ ฉีกแล้วก็เผยให้เห็นเลยครับว่าใครอยู่ตรงไหนนะฮะแต่ที่แน่ๆคือถ้าเจ้าที่ตำรวจเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบครับท่านผบ.ตร.ครับนอกจากมาแถลงข่าวแล้วเนี่ยนะครับดำเนินการอย่างเป็นจริงเป็นจังด้วยนะครับเห็นท่านบอกนะยุคสมัยบิ๊กแป๊ะไม่มีทาง
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มีล้มมวย
นี่นะฮะ
บิ๊กแป๊ะไม่ล้มมวยไม่มีมวยล้มไม่มีมวยล้มต้มคนดูอย่างแน่นอนโอ้ดิฉันนี่มั่นใจเพราะฉะนั้นท่านผบ.ตร.คะนอกจากจะเอาผิดกับคนที่พูดจาเขาเรียกว่าเท็จใช่ไหมแจ้งความเท็จแล้วก็มโนไปว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของแล้วต้องดำเนินการกับลูกน้องของท่านเพราะนั่นก็คือลูกน้องท่านคนหนึ่งนะคะหรือ
ครับ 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 ครับ
2-3 คนนี้แหละแล้วก็อยู่ในขบวนการนี้ด้วยเหมือนกับดำเนินการกับครู ครู
ครูอะไรนะจอม
จอมทรัพย์
ทรัพย์
ก็มีตำรวจที่เป็นขบวนการแล้วเป็นยังไงตำรวจตอนนั้นเป็นยังไงแล้วล่ะ
ครับ เงียบไปแล้วฮะ
เงียบไปแล้ว
เนี่ยรายการเราเนี่ย
คุณผู้ชม
รายการเราจะมาดึงขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
คะตกลงขบวนการตำรวจที่อยู่กับครูจอมทรัพย์ที่มีการบิดเบือนแต่งรูปคดีใหม่
ฮะ ฮะ
กับเรื่องนี้มันคล้ายกันมากนะคะตกลงว่าได้รับการ
ฮะ ไม่เป็นไรสมัยบิ๊กแป๊ะไม่มีปัญหา
เพราะว่าจะไม่มี
ยืนยันอยู่แล้ว
มวยล้มต้มคนดู
ไม่มีมวยล้มต้องดูบิ๊กแป๊ะยืนยันเขาถามเรื่องคดีบิ๊กแป๊ะไปตอบเรื่องของกีฬาเขาถามเรื่องของการลงโทษตำรวจบิ๊กแป๊ะไปพูดถึงเรื่องว่าสมัยบิ๊กแป๊ะไม่มีมวยล้มต้มคนดูมันตอบถามอย่างไปอย่างหนึ่งอ่ะ
<laughs> อ๋อแต่ที่แน่ๆคือวันนั้นเก๊กมากเลยค่ะท่านผบ.ตร.เก๊กเหลือเกิน
ครับ ถ้าผมเป็นผู้สื่อข่าวนะผมกลับบ้านเลยกลัว
กลัวแล้วไม่เอาค่ะไปสืบเองก็ได้
ไม่ถามแล้ว
ค่ะไม่ถามแล้ว
ไม่ถามแล้วไปถามผู้อื่นดีกว่าไปถามท่านชูวิทย์ดีกว่า
ค่ะแล้วโลกออนไลน์ก็มีการบอกนะว่าเจ๊บ้าบิ่นให้หวยด้วยว่า 28
นะ ครับ เหรอฮะ
แต่ไม่รู้
นี่นอกจากขายแล้วยังให้อีกเหรอ
บอกว่า เลข28เป็นเลขอัปมงคลก็คือโดนจับวันที่28 ไงอ๋อ
อ๋อ
ก็เป็นเลขที่แบบว่ามีการพูดกันในโลกออนไลน์กับขำๆสนุกๆกันนะคะค่ะเอาละเรื่องนี้ต้องมีเบรกหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สังคมติดตามแต่ก็ไม่ใช่ว่าครูจรูญหมวดจรูญเนี่ยจะเป็นคนถูกเสมอไปเพราะว่าบิ๊กแป๊ะไม่ฟันธงนะคะว่าเจ้าของลอตเตอรี่30
ครับ ฮะ ครับ ครับ
ล้านนี่เป็นท่านหมวดจรูญหรือเปล่า
คือณวันนี้ยังไม่ได้บอกว่าครูปรีชาผิดไม่ได้บอกว่าหมวดจรูญถูกหรือถูกทั้งคู่หรือผิดทั้งคู่ไม่รู้ครับเพราะว่าทั้งหมดต้องเป็นเรื่องของศาลครับเป็นผู้พิพากษาออกมาว่าเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะกรณีของคุณครูเขาเนี่ยเขาโดนเรื่องของการแจ้งความเท็จไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องของลอตเตอรี่นะฮะ
ค่ะค่ะ พิจารณา ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ก็คือโอ้โหซื้อมาคนเดียวอยู่คนเดียวมีคนเห็นตั้ง20คน30คนมันก็ดูแปลกๆแล้วคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวเข้มข้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ชมกันอีกค่ะ
ครับ ครับนะฮะ
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
ท้องเสียขับลมแน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร สนับสนุนโดยทิฟฟี่บรรเทาหวัดปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียว
กลับมาล้อปมข่าวช่วงที่ 2 กับเรา 2 คนนะคะ อาจารย์จักรพันธ์ชูเพชรแล้วก็ดิฉันสัตกมลวรกุลค่ะ อย่าลืมเข้าไปชมทาง Facebook Live ทักทายกันมาด้วยนะคะ ติดตามได้ทางเพจของ NEW18 ค่ะ
ดูย้อนหลังก็ได้นะใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังใครดูแล้วก็ดูอีกได้ไม่มีปัญหา
ใช่แล้วค่ะ ทาง YouTube ใช่ค่ะ
รับรองสัญญาครับว่าดูซ้ำจะพูดไม่ผิดพลาดจากตอนเดิมเลยครับ
<laughs> ก็คือมันดูซ้ำที่มันฉายไปแล้ว
เอาล่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมพูดซ้ำซากยืนยันว่าพูดเหมือนเดิม
อ๋อ ไม่เปลี่ยน
นะฮะไม่เปลี่ยนแปลงผมเป็นคนคำไหนคำนั้น
ไม่เปลี่ยน คำใดคำนั้น <laughs> เพราะไม่ได้ถ่ายซ้ำค่ะเอาไปถ่ายซ้ำค่ะอาจารย์ค่ะ เอาล่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ช็อกคนในวงการ
ครับ ครับ
ก็คือมีการเรียกว่าทำอัตนิวิบาตกรรมนะคะตัวเองกับของพลตำรวจเอกสล่างบุญนาคซึ่งท่านเป็นอดีตรองอธิบดีกรมตำรวจได้กระโดดห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเสียชีวิตไปนะคะ
ครับ ครับ เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักว่าท่านเป็นใครอย่างไรนะครับเพราะว่าตอนที่ท่านเสียชีวิตเนี่ย81
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีใช่ไหมครับอายุใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเด็กใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้จักเขามีประวัติใช่ไหมครับคร่าวๆของท่านคือท่าน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้ท่าน
รับราชการตำรวจมานานเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะถือว่าเป็นฝ่ายป้องกันปราบปรามอาชญากรรมพิเศษนะคะเป็นอดีตมือปราบที่โชคโชนแล้วก็มีคดีดังๆที่ท่านทำไว้เยอะแยะเลยเหตุการณ์สำคัญที่มีคนพูดถึงก็คือในเดือนตุลาคมปี
ครับ
19 นะคะท่านก็เป็นคนนำตำรวจจราจรปราบจราจร200
ครับ
นายไปรักษาความสงบที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็สนามหลวง
ตอนนั้นก็คือเกิดเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 19 นะครับการชุมนุมกันของนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่บริเวณของธรรมศาสตร์และสนามหลวง
ใช่ค่ะ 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 ตอนนั้นดิฉันยังเด็กอยู่เลยอ่ะ เห็นแล้วแบบเห็นภาพเหตุการณ์แล้วเศร้าสลดเพราะว่าเหตุการณ์นั้นมีนักศึกษาประชาชนเสียชีวิต
ครับ ครับ
จากการใช้อาวุธหนักโจมตีด้วยยังไม่พอค่ะอีกปีหนึ่งก็คือปี 39
ครับ
มีโจด่านช้างซึ่งเป็นโจรดังอ่ะโจรดังโจด่านช้างกับพวกเนี่ยค่ะที่เป็นเรียกว่า
ครับ
โจรที่เข้าไปยอมมอบตัวนะคะแต่ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยก็ถูกวิสามัญฆาตกรรมโจด่านช้างกับพวกอีก5คนเพราะว่ามีเหตุอ้างว่าทั้ง5คนเนี่ยต่อสู้ขัดขืน
ครับ
นะคะแล้วก็หลังจากนั้นมาท่านก็เหมือนกับเข้ามาพัวพันในเรื่องการเมือง
ฮะ
นะคะร่วมการเมืองแล้วเป็นผู้ที่อาสายึดทำเนียบรัฐบาลคืนจากกลุ่มพันธมิตรในเหตุการณ์ชุมนุมด้วย
นะฮะเมื่อการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับ
ที่ทำเนียบตอนนั้นใช่
เมื่อเร็วๆนี้เองนะครับจริงๆแล้วเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะครับคงจำได้นะครับ
ใช่ค่ะ ไม่กี่ปีนี้เองใช่ค่ะ ทีนี้ท่านเนี่ยได้กระโดดตึกที่ห้างดังนะคะแจ้งวัฒนะไปเพราะว่าท่านบอกว่าท่านจะฝากคือขอให้การเสียชีวิตของท่านเป็นการฝากให้คนได้กระตุ้นเตือนเรื่องของรถไฟ
ครับ ครับ
ท่านเนี่ยเป็นคนที่คัดค้านการสร้างขนาดรถไฟความกว้าง1เมตรมาตลอดเลยคือรางรถไฟแล้วท่านก็เชียร์ขนาด
ครับ
1.435 เมตรหรือว่ารางขนาดมาตรฐานหรือว่า
ครับ
Standard Gauge มาตลอดนะคะซึ่งเขาบอกว่ารางเนี่ยนิยมใช้ที่ยุโรปนะคะและกลุ่มประเทศอเมริกาแคนาดาจีนแล้วก็รวมถึงญี่ปุ่นแต่อย่างนี้ค่ะก็มีการถกเถียงประเด็นว่าไอ้1เมตรกับ 1.45435 เมตรเนี่ยอันไหนจะเหมาะกับไทยก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าในรอบประเทศไทยเนี่ยรางรถไฟทั่วเนี่ยนะคะอย่าง
ครับ ใช่ ถูก ครับ 43 ครับ
AEC เนี่ยที่สามารถจะขนถ่ายสินค้าผู้โดยสารเนี่ยนะคะไม่ต้องเปลี่ยนขบวนเลยก็คือใช้ขนาด1เมตรตลอดเลย
ครับ ตัวนี้เราเข้าใจนะครับว่าคำว่ารางมาตรฐาน 1.435 เนี่ยความจริงก็ใช้คำว่า
ค่ะ
standard คำว่า standard นี่คือของยุโรปเขาไม่ได้หมายความว่าอันอื่นไม่
ใช่ค่ะ
standard นะฮะในโซนเอเชียเนี่ยใช้ 1 เมตรครับ1 เมตรก็คืออย่างที่เราใช้ปกติที่บ้านเราเนี่ยครับ 1เมตร
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น 1.435 เนี่ยมันต้องรื้อทั้งหมดเลยและไม่ใช่รื้อแค่รางครับต้องเปลี่ยนขบวนทั้งหมดเลยนะครับในประเทศญี่ปุ่นซึ่งมีการขนส่งทางรางเยอะมากเนี่ยนะครับมีรางทั้ง2ประเภทครับทั้ง1เมตรและ
มันต้องรื้อเลย ค่ะ ขบวนรถไฟด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ
1.435 ด้วยนะครับและ
35 ค่ะ
1.435 เนี่ยจำนวนน้อยด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ
นะฮะตรงนี้นะครับก็กลายเป็นประเด็นถกเถียงอย่างที่เรานำเสนอกันเนี่ยนะครับนะฮะ
ใช่แล้วค่ะอีกเรื่องหนึ่งก็คือท่านเนี่ยคัดค้านการสร้างรถไฟฟ้ายกระดับตลอดเลยพยายามที่จะผลักดันรถไฟฟ้าระบบใต้ดินจากเยอรมันอีกแล้วท่านเป็นคนที่เหมือนประทับใจกับเยอรมันเยอะมากนะคะซึ่งก็มาดูแล้วว่าโอ้โหถ้าสร้างรถไฟระบบใต้ดินทั้งหมดเลยเนี่ยนะใช้ทุนในการก่อสร้างประมาณเนี่ยสูงกว่าลอยฟ้าถึง3เท่า
ครับ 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 ครับ
ในระยะทางเท่าๆกันแล้วก็ต้นทุนบริหารจัดการสูงกว่าด้วยอีกเรื่องหนึ่งถนนออโตบาน
ครับขอเรื่องนึงครับไอ้รถไฟเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
รถไฟจะเป็นอย่างนี้ครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะไปสร้างใต้ดินเนี่ยส่วนมากนะครับสร้างใต้ดินในบริเวณที่เป็นเมืองแต่ออกนอกเมืองปั๊บก็ต้องขึ้นมาบนดินอยู่แล้วนะครับ
ต้องเป็นบนดินใช่ค่ะ
หรือถ้าในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่าดินเราไม่เหมาะสมกับการสร้างเนี่ยนะครับเช่นอุ้มน้ำหรือว่ามันมีปัญหาเรื่องของวิศวกรเนี่ยเขาก็จะสร้างข้างบน
ค่ะ
และที่สำคัญอันที่3คืองบประมาณครับ
นั่นน่ะสูงมากสูงจริงๆค่ะส่วนถนนแบบออโตบานเป็นยังไงนะคะคือถนนออโตบานเป็นทางหลวงที่ถือว่าดีที่สุดของเยอรมันเลยนะคะและเป็นของโลกก็ว่าได้รถเนี่ยสามารถใช้ความเร็ว
<laughs> นะ ครับ ครับ ครับ
180-270 เมตรกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้โดยปราศจากข้อจำกัดทางกฎหมายไอ้บ้านเราไม่ได้
คือของเขาเนี่ย
ไอ้บ้านเราไม่น่าจะได้
ฮะในของเยอรมนีเนี่ยคือถนนของเขาเนี่ยเป็นออโตบานเนี่ยมันจะไม่มีทางลงไงเป็นระบบปิดวิ่งไปยาวเลย
ค่ะ
นั้นความเร็วเนี่ยไม่กำหนดนะครับในออสเตรียก็มีแต่เขามีความเร็วกำหนดแล้วแต่ประเทศแต่ว่าเยอรมันเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่กำหนดแล้วเขาจะขับรักษามารยาทมากคือถ้าขับช้าเขาก็จะชิดขวาเนื่องจากพวงมาลัยเขาตรงข้ามกับเราแต่ถ้าเป็นบ้านเราลองคิดหนึ่งภาพเถอะครับมนุษย์เลนขวาจะยึดเลนขวาตลอดเลยครับแม้ขับช้า
ค่ะ ค่ะ เขา ค่ะแล้วก็ที่สำคัญบ้านเราไม่ได้มีกฎระเบียบที่คนมีความสำนึกในการขับแบบว่าโอ้โหนี่ขนาดไม่ถึงร้อยยังชนกันละนาวเลย
นะฮะ ครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือต้นทุนในการบริหารจัดการต่อกิโลเมตรนี่สูงมากเลยนะครับ
เขาบอกว่าบำรุงรักษาสูงถึง 620,000 ยูโรต่อกิโลเมตรต่อปีคือ
ครับ
23 ล้านบาทต่อกิโลเมตรต่อปีเลยทีเดียวแล้วค่ะ
เอาไปสร้างโรงพยาบาลดีกว่าครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
ก็เลยเป็นเหตุที่มาว่าคือท่านก็ยังคงต่อสู้ในเรื่องนี้แล้วก็ฝากฝังถึงลูกหลานให้รักกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ
<laughs> ครับ ครับ
ฆ่าตัวตายของผู้ที่
ครับ
มีชื่อเสียงนะคะในวงการเราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว
ครับ
ของทางด้านพลเอกสร่างบุญนาคด้วยนะคะพลเอกสร่างบุญนาคด้วย
ตรงนี้ก็ต้องแยกกันนะครับเรื่องของการสูญเสียกับการเสียชีวิตนั้นเราก็ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะครับแต่เรื่องของความคิดเนี่ยเราก็ถกแถลงถกเถียงกันได้บนฐานของเหตุผลเพราะทั้งหมดจะนำไปสู่ประเทศไทยทั้งหมดนะครับความพัฒนาของประเทศ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็เหมือนการสร้างเขื่อนเหมือนกันอยากจะให้สร้างเขื่อนอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าต้นทุนในแต่ละเรื่องมันก็แตกต่างกันมาก
ครับ ใช่ ใช่
มากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะเอาเงินตรงไหนมาสร้างก็ต้องถามว่าประชาชนคนไทยเราเสียภาษีกันครบหรือเปล่าอันนี้ต้องถามเหมือนกันถ้าเกิด
ครับ ผมครบนะ
ประชาชนเสียภาษีครบไม่ว่า
ผมครบ
คนทำงานเสียครบอาจารย์
มันหักแล้ว
ชนชั้นทำงานเนี่ยเสียครบ
หักไปเลย
ยิ่งมีหน่วยงานสังกัดนี่โอ้โหเรียบร้อยไปแล้วค่ะ
ครับ เรียบร้อยครับถูกหักเริ่มที่หักเกินด้วยนะแล้วกว่าจะขอคืนได้เนี่ยต้องใช้เวลานะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วงเล็บไม่ได้ดอกเบี้ย แต่ถ้าท่านส่งไม่ครบ
แต่
<chuckles> แล้วไปส่งที่หลังเสียดอกเบี้ยครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เสียย้อนกลับด้วยนะ เยอะเลยนะแต่ยังมีอีกหลายๆคนที่หลีกเลี่ยงภาษี
เยอะฮะ ครับ อืม
หลบภาษีเลื่อนวันเพื่อจะให้ภาษีไม่ต้องเสีย
ครับ ใช่
ยังไม่ยอมกลับมารับโทษอีกนะคะบางคนที่ค้าขายอย่างที่แบบไม่ต้องมีร้านอะอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้เสียภาษีอ่ย่างเงี้ยเยอะมากเลยเขาบอกวันนี้ประเทศไทยคนเราเสียภาษีกันน้อยมาก
ครับ ใช ครับ เขาบอกว่าไปๆมาๆเนี่ยคนรวยนะคนรวยที่มีอิทธิพลมากๆเนี่ยมักจะหลบเลี่ยงภาษีนะครับเพราะว่าแน่นอนครับธุรกิจเขาใหญ่โต
หลบเลี่ยงภาษี ค่ะ
รายได้เขาสูงพอคิดเป็นภาษีก็เป็นตัวเลขเยอะก็เสียดายนะฮะอย่างนี้ฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็หลบเลี่ยงด้วยวิธีการอีกมากมายบ้างนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องเห็นใจเขาบอกว่าคนชนชั้นทำงานบอกว่าไม่เห็นพูดถึงชนชั้นทำงานชนชั้นกลางเลยพูดถึงแต่คนชั้นล่างคนชั้นสูง
นะฮะ ครับ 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 ครับ
ชนชั้นกลางนี่แหละรับภาระของประเทศเยอะที่สุดเพราะเสียภาษีทุกปีถูกต้องซะด้วย
ใช่ ครับถูกต้องถูกต้องตามกฎหมายเลยฮะใช่นะฮะเห็นใจหน่อยเถ้อะครับเรื่องภาษี
นะคะเห็นใจเราสองคนด้วยก็แล้วกันโอ <laughs> เราชั้นกลางถึงล่างเลยนะ
ครับตอนนี้ปริ่มล่างแล้วเนี่ยชีวิต <chuckles>
เสียภาษีตลอดปิ่ม แล้วใช่ อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ตลาดตอนนี้ไปบ้างถึงแม้ว่าจะมีการซาไปของข่าวคราวนะคะมีภาพหนึ่งหลุดมาดิฉันสุดจะฮา
ทำไมฮะ
ก็มีการแถลงพร้อมกัน
อ๋อครับ
มีคุณป้าสองท่าน มี ครูจรูน
ครับ
หมวดจรูนครูปรีชาแล้วคุณเปรมชัย
คุณเปรม เขาตัดต่อ
ก็นั่นน่ะสิคนไทยนี่อารมณ์ขันเนอะ
ไม่ถ้าทำอย่างนั้นได้จริงๆนะผมว่ามันจะดีตรงไหนรู้ไหมสื่อมวลชนจะต้องไม่ต้องวิ่งไปหลายที่
ชาวโซเชียลอารมณ์ขัน ค่ะ
<chuckles> มารอที่เดียวเลยแต่น่าจะเปิดแถลงตั้งแต่6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะฮะเพราะกว่าจะตอบได้ใช่ไหมฮะ
เย็น แล้วก็แต่ละคดีแต่ละกรณีก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะใช่
ครับ ช่างทำเนาะคนไทยนี่อารมณ์ดีจริงๆเลยนะฮะ
คือดูแล้วก็ฮาจริงๆนะคะก็อย่าไปถือสาอย่า
นะฮะ ครับ
ไปฟ้องแล้วกันนะมันเป็นเรื่องฮาในโลกโซเชียลก็บอกว่าตอนนี้ทั้งตลาดรอบบ้านทั้ง5แห่งเนี่ยปิดทำการไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งทางด้านเจ้าของตลาดก็ให้ความร่วมมือที่จะปิดเพราะว่าอยากให้มันถูกต้องตามมาตรฐานแต่ว่าเจ้าของตลาดก็รู้ว่าตัวเองผิดสิ
เออ ครับ ครับ ยอมรับฮะใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ
นะฮะแต่ปัญหาต่อมาคือพอปิดแล้วเนี่ยความผิดที่กระทำมาตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
นะฮะทางกทมดำเนินการอย่างไรหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ว่าทำผิดมา
ใช่ใช่
4-5 ปีแล้วนึกก็ปิดก็ปิดจบแล้วเท่านั้น
อย่ามาเอาผิดฉันนะ
ไม่ มันต้องย้อนกลับไปดูแล้วตอนนั้นน่ะ
แล้วผู้อำนวยการเขตหรือพนักงานเจ้าหน้าที่เขตสวนหลวงณตอนนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรใครอยู่เบื้องหลังการอนุญาตแล้วก็ปล่อยให้เขาได้ทำการค้ามาถึงทุกวันนี้ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเดือดร้อนพ่อค้าแม่ค้าอย่ามาว่าป้านะคะพ่อค้าแม่ค้าอย่ามาว่าคนอื่นพ่อค้าแม่ค้าต้องไปพูดกับหรือว่าต่อว่าเจ้าของตลาดและเจ้าหน้าที่ที่ทำการทุจริต
เออ ครับ อือฮึ ครับ ครับ
มากกว่านะคะว่า
ใช่และทั้งตลาดสวนหลวงตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตตลาดรุ่งวานิชตลาดยิ่งนาราตลาดร่มเหลืองเนี่ยถ้าเกิดว่าขอเปิดอีกครั้งหนึ่งผมแนะนำให้เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นตลาดข้างบ้านป้าทุบรถ
หลอกเงินเข้ามา ค่ะ 1 2 3 4 5 ตลาด1อยู่ตรงนี้ 2 อยู่ตรงโน้น
เราจะรู้เลยว่าอยู่ตรงไหนไง ใช่ใช่ฮะ
ตลาดข้างบ้านป้าก็ได้
ข้างบ้าน ข้างบ้านป้าด้านซ้ายอะไรก็ว่ากันไปฮะ
ข้างบ้านไม่ต้องทุบรถ ข้างบ้านป้า
อ๋อถ้าบอกอย่างเงี้ยนึกไม่ออกไงเนี่ยเปิ้ลมาร์เก็ตอยู่ตรงไหนอาจจะนึกไม่ออก
ใช่ใช่
ไหม
แต่ทุกอย่างในคดียังดำเนินต่อไปไม่ว่าจะเป็นของผู้ที่ถูกทุบรถ
ครับ
ที่ฟ้องป้าหรือป้าฟ้องกลับหรืออะไรก็ตามแต่ทุกอย่างดำเนินคดีต่อไปแต่ว่าตอนนี้นักข่าวก็หันมาตามข่าวครูปรีชากันซะหมด
ครับ ข่าวครูปรีชาทำทุกอย่างกลบหมดเลยนะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะก็ถือว่ายังต้องติดตามกันอยู่นะ
ครับ
ว่าผลจะเป็นอย่างไรนะคะอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของน้องที่น่ารัก
เรื่องดีๆบ้างนะเอาเรื่องดีๆหน่อย
เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้สองคนนี้เนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่ามีการทุจริตเงินคนจน
ครับ
เบียดบังเบียดเบียนใครที่ทุจริตไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ขอให้รับผลกรรมสาธุ
สาธุให้โดนอย่างนั้นเถอะนะฮะ
จริงๆค่ะ
ต้องชื่นชมจริงๆนะซึ่งรายการเราชื่นชมน้องสองคนนี้
มาตลอด
แรกๆเลยนะครับจนบัดนี้ก็ยังชื่นชมอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเราช่วยกันดูแลบ้านเมืองช่วยกันดูแลรัฐภาครัฐช่วยกันดูแลการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยแล้วเราเจออะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้เนี่ยบ้านเมืองเราก็จะดีขึ้นคนทำก็จะระมัดระวังมากขึ้น
นอกจากทหารจะไปดูแลความปลอดภัยให้น้องๆแล้วเนี่ยนะคะก็มีการมอบรางวัลเป็นใบประกาศเกียรติคุณทางจังหวัดทงสดีเราบ่นไงวันนี้มอบกันหน่อยสิแม่
มอบหน่อย
เขาทำความดีขนาดนี้เนี่ยไม่เห็นมอบกันเลยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็มีการมอบใบเกียรติคุณให้กับน้องปณิดานะคะยศปัญญานักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาการพัฒนาชุมชนมหาวิทยาลัยมหาสารคามคือหลายคนเขาจะเอ้าทำไมอยู่มหาสารคามคือน้องเขาเรียนมหาสารคามแต่เขาบ้านก็อยู่ขอนแก่น อีกคนคือนางสาวณัฐการหมื่นผลอดีตลูกจ้างศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดขอนแก่นค่ะก็เป็นการยกย่องเชิดชูความกล้าหาญและก็เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ทุกรูปแบบที่เขาปลูกฝังกันมาโตไปไม่โกงโตไปไม่โกงเนี่ยตัวอย่างดีมากๆเลย
นะคะเห็นว่าทางกองทัพเองเนี่ยมีจะมีทุนหรือว่ามีตำแหน่งทาง
อ๋อเหรอดีจังเลยใช่ใช่
เป็นโอกาสดีถ้าเกิดว่าทำได้จริงๆก็ทำให้น้องนะครับเพราะคนดีๆควรที่จะต้องเอาไว้ในองค์กรเรานะครับทุกองค์กรควรจะแย่งน้องๆไปทำงาน
ใช่ค่ะแล้วน้องปณิดาบอกว่าอยากทำงานด้านนี้เลยนะคือตรวจสอบการทุจริตเลยคือรู้สึกว่าพอตัวเองทำได้แล้วมันฮึกเหิมแล้วอยากจะรู้ว่ามีคือนี้ปปช.ต้องรับไปทำงานใช่ไหมเพราะเป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบการทุจริตโดยตรงเลย
ต้องไปถามบิ๊กป้อมก่อนไหม
<laughs>
บิ๊กป้อมอนุญาตไหม
เอาเกี่ยวอะไรอ่ะ
เอาก็มาขออนุญาตก่อนไง
อ๋อไม่เอากองทัพกับบิ๊กป้อม
เราจะไปขออนุญาตลุงตู่เลยก็สูงเกินไปก็เอาแค่รองนายกก่อนได้ไหม
บิ๊กป้อม
ลุงป้อมบอกไปยุ่งอะไรกับชีวิตฉัน อะไรแล้วก็บิ๊กป้อม
วันนี้ไม่ได้พูดถึงบิ๊กป้อมเลยพูดซะหน่อย
เนี่ยคิดถึง
ใช่ไหม อ๋อท่านพูดอยู่เรื่องนึงบอกว่าเนี่ยรถแมพต้องไปตามเลือกตั้งก็พูดอยู่ช่วงนี้ไม่มีใครถามคือถามเรื่องนั้นไม่ต้องตอบหรอกนักข่าวพยายามอ้อมถามเรื่องโน้นเรื่องนี้พอถึงเรื่องนี้ก็ไม่ตอบอยู่ดี
จบข่าวแล้วก็เดินไปเลย
จบข่าว
<laughs>
ใช่ค่ะ
มีแต่ถามเรื่องตัวนี้ช่วงนี้เป็นถามแต่เรื่องการเลือกตั้งเรื่อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมถ้าถามเรื่องนี้ลุงป้อมตอบครับไม่มีปัญหา
แต่พูดถึงแล้วเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าจุดประกายให้มีการตรวจสอบแต่ละจังหวัดปรากฏว่าตอนนี้บอกว่าพบความผิดปกติการเบิกจ่ายเงินสงเคราะห์แล้ว14จังหวัดนะคะมีทั้งภาคใต้ภาคเหนืออีสานมาครบเลยล่าสุดนี่ก็เป็นลำปางด้วยเหมือนกันที่คนที่ไม่ได้รับเงินอุดหนุนสงเคราะห์เนี่ยเขาก็ออกมาร้องเรียนแล้วค่ะ
ครับ ครับ ก็มันมีทุกจังหวัดไงใช่ไหมฮะคนที่ไร้ที่พึ่งคนที่เป็นคนพิการหรือติด
ค่ะ
HIV ติดเอดส์เนี่ยนะฮะมีทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ถูกโกงถูกเอาเปรียบเนี่ยต้องพร้อมที่จะมาเป็นพยานหรือเข้ามาร้องเรียนในสิทธิของตัวเอง
HIV ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องของเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดแต่สำคัญที่สุดคือเรื่องของความถูกต้อง
อย่าปล่อยให้คนทุจริตลอยนวลหรือว่าอย่าให้ปล่อยให้คนชั่วลอยนวลถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ตามกฎหมายท่านต้องมาร้องเรียนแล้วก็ตรวจสอบกับทันทีกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ใช่ใช่ ครับ แล้วเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องการตรวจสอบนะฮะดำเนินการอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับเรื่องนี้นะครับอย่าไปไว้หน้าครับว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างไรถ้าทำไม่ดีเนี่ยเอาไว้ทำไมเหรอครับอย่าเอาไว้เลยครับเอาออกไปเลยครับนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะก็ช่วยกันสอดส่องดูแลตอนนี้พบดิฉันว่าพบมากกว่านี้แน่นอนนะ77จังหวัดเดี๋ยวจะพบกี่จังหวัดดิฉันยังไม่รู้เลย
เพราะว่าการตรวจสอบเนี่ยจะมาตรวจสอบเฉพาะเอกสารไม่ได้หรอกครับแต่ต้องตรวจสอบว่าเอกสารแล้วก็ลงไปดูคนที่มีลายเซ็นเนี่ยแล้วไปถามเขาเลยครับว่าเขาได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เงินตามนั้นจริงหรือไม่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเอกสารเนี่ยมันปลอมได้มันทำได้อยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับทางปปช.เองก็ต้องลงพื้นที่อย่างเป็นจริงเป็นจังนะฮะ
อืม อืม ใช่ค่ะมีข่าวดีปิดท้ายกันบ้างนะคะตอนนี้เมืองไทยของเรานอกจากผัดไทย
ฮะ ครับ
นอกจากอะไรอาหารขึ้นชื่อเนี่ยตอนนี้มัสมั่น CNN เนี่ยจัดอันดับให้มัสมั่นเป็นอาหารสุดยอดอร่อยที่สุดในโลกส่งเสริมภูมิปัญญาไทยไปเรียบร้อยแล้ว
มะสมันเนื้อ
แกงแก้วตา
หอมยี่ลา
ลดร้อนแรงชายได้ได้กลืนแกง
ท้อง นั่น
แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา
<laughs> มัสมั่นเป็นอาหารที่ตอนนี้สุดนิยมจริงๆนะครับสมัยก่อนนี้เขาบอกว่าเมืองไทยจะพูดถึงผัดไทยใช่ไหมฮะแต่ตอนหลังนี่มัสมั่นมาเบียดเลยนะ
นี่ ใช่ค่ะ จริงๆผัดไทยมันมาทีหลังมัสมั่นเนี่ยเป็นอาหารสมัยตั้งแต่หลาย
มาที่หลัง ต้นๆเลยนะต้นๆรัตนโกสินทร์เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวดีทิ้งท้ายไว้นะคะว่าเราได้มัสมั่นเป็นสุดยอดอาหารอร่อยที่สุดในโลกจาก
ครับ
CNN ด้วยค่ะ
สุดยอดเลย
ค่ะเอาล่ะหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้ยังมีข่าวมันๆฮาๆอีกหลายข่าวให้กลับมาติดตามกันนะคะวันนี้เราสองคนพร้อมกับทีมงานลาไปก่อนค่ะ
อย่าลืมไปกินนะฮะ ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ